โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนก่อนเลยละกันอยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers ก็วันนี้ก็ มีอัปเดตเพิ่มโอกาส มิลิมกับมิโนรุเข้ามานะ ก็ ID ผมเนี่ยมันขาดธาตุไฟ ที่โหดๆและเจ๋งๆคือตัวเนี้ย มันเจ๋งมากทุกคนมันเป็น buff คี และมี damage คือส่วนตัว ID เนี้ยมันมีชิโนบุผมคิดว่า2ตัวเนี้ย มันสามารถ combo skill กันได้เว้ย คือตัวเนี้ยมันบวกคีบวก เลือดส่วนชิโนบุอ่ะมันก็บวกคีและ buff อมตะแล้วจุดที่ยืนอ่ะมันยืนใกล้กันมากผมว่า2ตัวเนี้ยถ้ามันได้อยู่ด้วยกันอ่ะมันน่าจะเก่งมาก คือ มันเป็นทางคีและมันเก่งมากส่วนตัวผมนะ และผมต้องการID ผมต้องการตัวนี้มากมิลิม แน่นอนผมรอวันที่มันโผล่โอกาสมิลิมมา600เพชร ID หลัก จะได้หรือไม่ได้ไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนใครใกล้ถึง100แล้ว ไม่ได้
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
คือตอนเปิดมันแบบโคตร fail อะ <laughs> โคตร fail อะแบบ600เพชร600 ruby รอวันที่ มีเพิ่มโอกาสมา แต่ก็ยังไม่ได้ ธาตุไฟที่เจ๋งๆนี่ผมรอมานานมากเลยนะตั้งแต่ ซากุระตั้งแต่จบรอบซากุระไปก็ รอมานานมากจนถึงตอนนี้ มันก็ยังไม่ได้ธาตุไฟเจ๋งๆเลย ผมเลย ยอมใจ นิดนึง โดยการทำชิโนบุ max ซะเลย ก็เกียร์ที่ผมใส่ชิโนบุก็จะประมาณนี้ก็ ตรงนี้มันก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรดีเท่านี้แล้วสำหรับการลดแร่นะ แถมบวกคิด้วย ก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไร ก็ฟาร์มกันต่อไป เอาไว้ รอ กลางเดือนประมาณสัปดาห์ที่3น่าจะได้สุ่มอีกรอบ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะโคตรไปละ